นี่ครับกำลังเดือดๆเลยครับเอาคลุกเข้าไปเลยครับ ปู่โรจน์จะเอาเส้นสปาเกตตี้ครับผมมามาลวกก่อนครับผมประมาณเจ็ดนาทีครับ ครับใส่เข้าไปเลยครับ ต้มทิ้งไว้ประมาณเจ็ดนาทีครับผม นี่ครับผมเส้นสปาเกตตี้ครับผม ใกล้จะเจ็ดนาทีแล้วครับ วันนี้ปู่โรจน์จะทำเมนูสปาเกตตี้ผัดต้มยำกุ้งครับผม นี่ครับ เส้นเหนียวนุ่มครับผมนี่เลย โอเคครับพอแล้วครับผมเดี๋ยวปู่โรจน์จะตัก ตักขึ้นไว้ก่อนครับ ไปสักแปดเก้านาทีครับ ท่านผู้ชมก็ลองชิมดูด้วยครับ เทลงกระมังครับ เพื่อจะมาคลุกน้ำมันอีกทีหนึ่งครับ ใส่น้ำมันพืชไปสองช้อนโต๊ะครับเบอร์เส้นมันติดกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับโปรดเตรียมกุ้งครับโปรดใช้กุ้งประมาณสิบตัว ครับกุ้งตัวใหญ่ๆครับผมสดๆเลยครับ อันนี้เอาขี้กุ้งออกก่อนครับ ครับผมต่อไปเตรียมน้ำพริกเผาครับ นี่ครับน้ำพริกเผาเราจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ นี่ครับผมหอมหอมครับ ครับผมตัวนี้สับกระเทียมก่อนครับ โปรดจะมาหั่นข่าครับผม ครับมาหั่นไว้สักห้าแว่นครับ ตะไคร้นี่ก็หั่นเก็บไว้เลยครับ มาครับตัวนี้มาเด็ดใบมะกรูดก่อนครับผม พริกพริกแดงครับผมตัวนี้จะเป็นพริกแดงจินดาครับ ประมาณ หกเม็ดครับผม โปรดใส่พริกแดงจินดาหกเม็ดครับ ครับต่อไปพวกเราจะเตรียมมะนาวครับผม ครับมาหั่นมะนาวไว้ก่อนครับ โปรดใช้มะนาวห้าลูกครับ มาครับผมมาลงมือทำกันเลยครับเราจะใส่น้ำพริกเผาเข้าไปก่อนครับ ตามด้วยกระเทียมครับ เราจะทำน้ำต้มยำก่อนครับผม ตอนนี้ใส่น้ำพริกเผากับกระเทียมลงไปแล้วครับผมเราก็เคี่ยวสักพักนะครับ เคี่ยวให้เกิดกลิ่นหอมครับ ครับต่อไปเราจะใส่กุ้งเข้าไปเลยครับ แล้วก็คนน้อยหนึ่งครับผม นะครับโอ้โหสีสันครับผมหอมมากเลยครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปพวกเราจะใส่นมสดครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับผม ต่อไปพวกเราก็จะใส่ตะไคร้ครับ แล้วก็ข่าครับผม ตามด้วยใบมะกรูดครับ ต่อไปพวกเราก็จะใส่พริกครับผมพริกแดง นี่ครับผมสีสันหน้าตาครับผม มันมันข้นๆเลยครับ สปาเกตตี้ผัดต้มยำกุ้งครับผม เมนูหอมๆแซ่บๆอีกเมนูหนึ่งครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำกินกันดูได้ครับ นี่ครับกำลังเดือดๆเลยครับเอาคลุกเข้าไปเลยครับ คลุกให้เข้ากันไปเลยครับ เป็นเมนูอีกแบบหนึ่งครับแซ่บๆครับ กินเล่นก็ได้ครับผม เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำกินกันดูได้ครับ รับรองครับรสชาติเข้มข้นบ่ผิดหวังแน่นอนครับ สปาเกตตี้โปรดใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาตักใส่จานกันเลยครับมากินพร้อมโปรดเด้อครับ นี่ครับผมตักใส่จานเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาสีสันครับผมน่ากินขนาดครับ คลิปนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนครับผมที่ติดตามรับชมปู่โรจน์กินแซ่บครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องปู่โรจน์กินแซ่บด้วยนะครับเด้อ คลิปนี้ปู่โรจน์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม